สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึง best luxury buy นะคะ ก็คลิปที่แล้วนะคะพูดถึงว่าเป็นลักษณะ regret luxury buy นะคะ ก็คือสิ่งที่ซื้อแล้วมันผิดหวังนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาแชร์นะคะ สิ่งที่ซื้อมาในช่วงระยะเวลาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าสำหรับตัวเองนะ คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยก็เป็นอ่ามันมีความทรงจำนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับของชิ้นนั้น ๆ ด้วยนะคะ ก็เหมือนกันนะจะไม่เรียงลำดับใด ๆ แต่อย่างใดนะคะ พยายามคิดนะว่ามีชิ้นไหนบ้างชิ้นไหนบ้างนะคะ ก็ได้มาทั้งหมดเนี่ยแปดชิ้นด้วยกันนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ชิ้นแรกนะคะพูดตลอดเลยนะคะ หลาย ๆ คลิปของหลุยส์วิตตองก็แชร์นะคะ ใน Instagram ก็แชร์นะคะ อันนี้เลยนะคะ Louis Vuitton Clé นะคะ หรือว่า Key Pouch นั่นเองนะคะ ส่วนตัวแล้วก็มีมีหลายแบบนะ มีทั้งแบบพวก limited มีทั้งแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าสิ่งที่ชอบมากที่สุดนะก็คือเป็นลักษณะรุ่นที่เป็น clé ธรรมดาแบบนี้นะคะ แบบพวกนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวเองแล้วเนี่ยในการใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยเพียงพอนะคะ เราก็พูดเหมือนทุกคลิปนะก็คือมีพวงกุญแจนะคะ มีกุญแจบ้านนะคะเราก็มีในส่วนของการ์ดสำคัญสำคัญนะคะ แล้วบางทีก็จะใส่เงินที่เป็นแบงค์ด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ เพียงพอในการใช้ของตัวเองในแต่ละวันนะคะ ไม่จำเป็นถือกระเป๋าเลยก็ได้นะคะ มีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ ใช้ได้แล้วก็เพียงพอนะคะ เป็นอะไรที่ใช้คุ้มมากๆนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่าเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งได้นะของหลุยส์วิตตองจะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกชิ้นเดียวเลยเนี่ยตัวเองชอบ monogram ก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ ชิ้นที่สองนะคะก็คือเป็นน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ออกในหลายคลิปแล้วนะคะ เป็นน้อง Neverfull My World Tour นะคะ My แอล วี World Tour คือเป็นหนึ่งใน top ห้า top สิบ ด้วยนะคะ แล้วก็เคยทำคลิปรีวิวของน้องใบนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ลองหาดูกันนะคะ อย่างที่บอกเนาะเขาเป็นสองฝั่งที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็กลายเป็นสองใบในใบเดียวนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เดินทางได้ทำงานได้ใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะสำหรับตัวเองเนี่ยถือว่าเป็น best luxury buy ชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยความจริงหลายคนถามกันมาอยากให้ทำรีวิวนะคะ ความจริงอยากทำให้ดูเหมือนกัน แต่ว่าหากล่องไม่เจอเพราะความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นอะไรที่มีความทรงจำที่ดีแล้วก็special มากเลยนะคะ ชิ้นนั้นก็คือนาฬิกาชิ้นนี้นะคะ เป็นปาเต็กเนาะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ได้เป็นของขวัญนะคะครบรอบแต่งงานนะคะ จากคุณสามีนะคะ แล้วก็พอดีเกิด June เกิดเดือนมิถุนาด้วยนะคะ แล้วก็งานแต่งงานก็อยู่ในช่วง June ด้วยนะเขาก็ให้รวบยอดเลยนะคะเพราะถือว่าเป็นของชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็น Patek รุ่น ยี่สิบสี่ นะคะ มันก็มีเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับน้องนาฬิกาเรือนนี้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างพิเศษนะคะ ตัวเองเนี่ยหาของที่เนี่ยนะคะอ่า Patek รุ่นนี้นะที่ออสเตรเลียเนี่ยมาประมาณเกือบสองปีเนาะแล้วก็อยากได้ face สีขาวคือหน้าเป็นพื้นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วที่ออสเตรเลียเนี่ยจะหายากมากนะคะ เพราะว่ามีร้านนาฬิกาที่ขาย Patek อยู่แค่สองร้านนะคะ หมายถึงที่เมลเบิร์นนะคะ แล้วเขาก็มีที่เป็นหน้าสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นหน้าสีเทา แต่ว่าตัวเองอยากได้สีขาวนะคะ แล้วก็หาไม่ได้เลยใช้เวลาประมาณสองปีนะคะ จนกระทั่งได้ไปนิวยอร์กนะคะ กับคุณแม่นะคะแล้วก็คือคุณคุณสามีบอกว่าเออลองหาดูละกันแล้วบังเอิญวันแรกที่ไปถึงนิวยอร์กเนี่ยสิ่งแรกที่ทำนะคะก็คือไปที่ร้านปาเต็กเลยนะคะตอนแรกเนี่ยก็ search หาร้านนาฬิกาปาเต็กนะคะในนิวยอร์กเขาก็บอกว่าให้ไปที่ Tiffany Fifth Avenue ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้งงหรือว่าเอะใจว่าเอ๊ะทำไมต้องไปที่ร้านทิฟฟานี่นะคะพอเข้าไปถึงร้านทิฟฟานี่นะคะตรง Fifth Avenue เนี่ยเขาก็ให้ขึ้นไปชั้นบนนะคะแล้วก็ปรากฏว่าข้างบนเนี่ยชั้นข้างบนจะเป็นชั้นที่ขายนาฬิกาปาเต็กโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขามีเลยนะทุกมีทุกอย่างคือที่ออสเตรเลียไม่มีเลยนะคะที่ร้านที่นิวยอร์กเนี่ยมีทุกอย่างนะคะมีหน้าสีขาวพอดีอย่างที่อยากได้นะคะแล้วทีเนี้ยพอตอนกำลังจะจ่ายเงินนะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันพิเศษมากเลยเพราะว่ามันมี Tiffany dial รู้เปล่าว่ามันคืออะไรคือไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะนอกจากมีคำว่าปาเต็กนะคะ ข้างบนเนาะเป็นปาเต็กฟิลิปข้างบนนะคะตรงข้างล่างนะคะ เขาจะมีคำว่า Tiffany and Co นะคะอยู่ตรงข้างล่างนะคะของน้องนาฬิกานะคะ ตอนที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยเราอุ้ย ถามเข้าไปว่า คือตัวเองไม่เป็นคนอินนาฬิกานะไม่ได้รู้เรื่องประวัติหรือว่าอะไรเกี่ยวกับนาฬิกาเลยนะคะแค่อยากได้เรือนนี้เท่านั้นเองนะคะ ก็เลยถามเข้าไปว่าอุ้ยแล้วมันจะทำให้นาฬิกาฉันเนี่ยมูลค่าตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็มองหน้าเราแบบแปลกๆแล้วเขาบอกว่า no มันก็จะทำให้นาฬิกาเราเนี่ยมีค่ามากขึ้นด้วยซ้ำเนื่องจากว่ามีแค่ร้านในอเมริกาเนี่ยแค่ไม่กี่ร้านนะคะที่มีอ่าปาเต็กนะคะแล้วก็มีเป็น Tiffany Dial ด้วยนะคะแล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนที่เขาเป็นเซียนนาฬิกานะคะเขามาเที่ยวเมลเบิร์นแล้วก็โชว์ให้เขาดูเนี่ยเขาเห็นแวบแรกเขาพูดเลยว่าเฮ้ยทำไมมันมี Tiffany Dial เขาบอกเขาไม่เคยเห็นเลยนะคะแล้วก็ตอนที่เอาน้องนาฬิกาเรือนนี้นะคะไปทำความสะอาดนะคะที่อ่าที่กรุงเทพนะคะคนที่ร้านนะคะเขาก็บอกว่าอุ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เห็นมีคำว่าเป็น Tiffany and Co ข้างล่างนะคะซึ่งก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยเป็นอะไรที่พิเศษมากคือตอนนี้หากล่องไม่เจอถ้าเจอหาเพราะตอนที่ย้ายบ้านเนี่ยของหายหลายชิ้นเหมือนกันนะคะก็เขาพิเศษมากเลยเพราะเข้ามาในกล่องของปาเต็กแล้วก็อยู่ในกล่องของทิฟฟานี่อีกชั้นหนึ่งนะคะตอนที่ออกมาจากร้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับพวกไปส่งใบเสร็จอะไรเงี้ยก็เป็นของทิฟฟานี่หมดเลยนะคะคือมันเป็นอะไรที่พิเศษมากนะคะแต่เขาเป็นนาฬิกาปาเต็กนะคะคือสำหรับตัวเองนะนอกจากเขาจะเป็นนาฬิกาที่อยากได้นะคะเขามีความหมายเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะคะแล้วก็วันครบรอบแต่งงานนะคะจากคุณสามีนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีความพิเศษนะคะเกี่ยวกับนาฬิกาในแบรนด์ของตัวเขาเองด้วยนะคะก็เป็น เรือนที่คิดว่ามีแค่เรือนเดียวนะคะทั้งชีวิตนี้ก็พอแล้วนะคะไม่คิดว่าจะซื้อพวกนาฬิกาแพงๆเท่าไหร่ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนอินนาฬิกาเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเรือนเดียวนะคะเพียงพอต่อการใช้งานของตัวเองนะคะใส่ไปทำงานได้ใส่ casual ได้นะคะใส่ออกงานก็หรูนะคะสำหรับเรือนนี้นะคะชอบมากๆเลยทีเดียวนะคะ ชิ้นถัดไปนะคะก็เป็นอ่า best luxury buy ชิ้นที่สี่นะคะก็คือรองเท้าหลุยส์วิตตองนะคะซึ่งเป็นคู่นี้นะคะเป็นลูเฟอร์นะคะของหลุยส์วิตตองจะบอกว่า เขาพิเศษตรงไหนเขาไม่ได้มีความพิเศษตรงไหนนะ อันนี้คือใช้มานานมากเลยนะ จนเขาแบบเริ่มเยินเห็นไหมสึกหรอไปเยอะนะคะ เป็นคู่ที่ใช้ทำงานนะคะ ใส่เกือบทุกวันเลยนะคะ ใส่มาหลายปีมากเลยนะคะ จนเขาแบบมีตามแบบ wear and tear นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ แต่เขาใส่ดีนะเขาไม่กัดเลยนะคะ แล้วเขาก็ดูแบบเป็น ลุคที่แบบทำงานได้ค่อนข้างสวยนะคะ ใส่มาหลายปีมากนะคะ คุ้มมากนะคะสำหรับคู่นี้นะคะจำราคาไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าใส่ทำงานทุกวันนะคะ ถือว่าเป็น best luxury buy ชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะของของตัวเองนะคะ ชิ้นที่ ห้า นะคะ เป็นหลุยส์วิตตอง scarf นะคะ พูดถึง scarf นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้เป็น monogram shawl นะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสชิ้นใหญ่ๆนะคะ ไม่ใช่ชิ้นนั้นนะคะ เป็นชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ชื่อเขียนชื่อข้างล่างให้ดูนะคะ เพราะว่าจำชื่อไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะเขาเป็นแคชเมียร์เนาะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบมากใส่บ่อยสุดนะคะ แล้วถือว่าเป็น scarf ที่ตัวเองชอบมากๆเลยนะคะ ไม่หนักนะคะ มีความเบาบางนะคะแล้วก็อุ่นนะคะ เหมาะแก่การแบบว่าทุกอย่างอะเดินทางใส่ทำงานบางทีก็ใส่ทำงานก็ใส่แค่คล้องแค่นี้ถ้าเกิดบางวันที่แบบว่าอยาก เรามัดผมขึ้นแล้วเราอยากให้มันคอเราอุ่นๆเนี่ยเราก็ใส่แค่นี้นะคะ ไม่ขนาดต้องพันก็ได้เวลาอยู่ที่ที่ทำงานนะคะ หรือว่าเวลาพันนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นลักษณะสีอย่างเงี้ยค่ะ เทากับ ขาวดำเนาะ คือเวลาพันเราอยากจะให้เขาไม่เห็นแบรนด์ก็ทำได้นะคะ หรือว่าจะให้เห็นเขาเห็นแบรนด์เนาะ ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เขาใส่ได้หลายแบบมากนะสำหรับตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาสารพัดประโยชน์มากนะคะ อย่างนี้เนาะเห็นไหมคือถ้าเราใส่เสื้อสีดำเมื่อเราอยากให้เขาออกมาเป็นสีเทาเนี่ยเขาก็สวยนะคะ หรือว่าถ้าเราใส่เสื้อสีขาวอยากให้เขาออกมาเป็นสีดำมากกว่าก็สวยนะคะ อีกวิธีหนึ่ง อย่างเวลาขึ้นเครื่องนะ อยากจะใส่อย่างเงี้ยนะเราก็เป็นลักษณะเหมือนกับผ้าคลุมไหล่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ความอบอุ่นแล้วก็สวยเก๋นะคะ <laughs> นี่คือแบบชอบมากนะสำหรับตัวเองสำหรับชิ้นนี้นะคะอ่านุ่มนะคะ เนื่องจากเป็นแคชเมียร์นะคะ แล้วก็ ราคาเนี่ยอยู่ที่หลักประมาณพันหนึ่งร้อยหรือว่าพันสามร้อยอะไรเงี้ยนะคะณตอนนี้อ่าไม่แน่ใจว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าซื้อมาราคาก็ประมาณหลักพันนะ เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะสำหรับชิ้นนี้ ความจริงแล้วเนี่ยตัวเองมีอยู่สามสีนะคะ ก็คือมีชิ้นนี้มีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีสีฟ้า แต่ว่าชิ้นที่ชอบที่สุดก็คือชิ้นนี้นะคะ เห็นไหมมันพันได้หลายแบบนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นสีดำเนี่ยค่ะ เราก็จะทำให้เป็นสีดำหรือว่าจะถือแบบใส่แบบคล้องอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราอยากให้เขาอุ่นๆเลยเงี้ย เขาก็สวยนะคะอย่างเห็นไหมมันมันถือได้หลายแบบใส่ได้หลายแบบนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะ ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ ชิ้นที่หกนะคะเป็น Chanel นะคะ เป็น Chanel earrings นะคะ ก็คือต่างหู Chanel นะคะ เคยทำคลิปนานมากแล้วนะ เกี่ยวกับ Chanel ต่างหูนะคะ แต่ว่าที่ชอบมากเลยนะก็คือเป็นลักษณะ ซี ซี นะคะ เป็นแบบ simple แบบ ซี ซี อะค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไซส์ที่ชอบนะ คือแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเคยชอบใหญ่ๆนะ ทุกวันนี้คือชอบใช้ไซส์ขนาดเนี้ยนะคะ แล้วก็ไซส์ที่แบบเล็กไปเลยนะคะ เป็นแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังหากันได้อยู่ไหม แต่มันเป็นคลาสสิกมันน่าจะหาได้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะ ถ้าเป็นแบบ ซี ซี นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบวิ้งวิ้งหน่อยนะคะ คือ Chanel ซี ซี Earring เนี่ยใส่สวยนะคะ ดูหรูดูดีนะคะ ราคาแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ถึงกับแพงมากนะคะ ที่ได้มาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เหรียญขึ้นไปนะคะ ถึงประมาณ ห้าถึงหกร้อย เหรียญอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเห็นในคลิปเก่าๆนะ จะเห็นว่าตัวเองมีเยอะมากนะคะ Chanel Earring แต่สุดท้ายเนี่ยที่ใช้จริงๆเนี่ยจะคือตัวน้อง ซี ซี นะคะ ไอตัวอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ค่อย Chanel อ่ะ <laughs> แล้วก็มันมันดูเยอะไปบางทีมันก็จะดูแบบเวอร์ไปนะคะ แต่ว่าตัว ซี ซี เนี่ยใส่แบบจะเป็น casual ก็ได้นะคะ ใส่ไปทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ออกงานก็สวยดีเหมือนกันค่ะ ของชิ้นที่เจ็ดนะคะ อันนี้น่าจะเดากันได้นะคะ เพราะว่ามีหลายคู่มากนะคะ แต่แต่เป็นน้องกุชชี่นะคะ เอท sneaker นะคะ อันนี้ใส่จนดำเลยนะ ทำคลิปมาแล้วด้วยนะ หลายครั้งหลายคราวเลยนะคะ ชอบมากนะคะ อันนี้ใช้แล้วก็ไม่ได้ดูแลเขามากนะคะ แต่ว่าเขาใส่สบายมากนะคะ แล้วก็เคยเห็นในคลิปนะว่ามีหลายคู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะ ชอบที่มันเป็นธรรมดาเลย เป็นน้องบีเลยนะคะ อ่า น้องผึ้งเนาะ แล้วข้างหลังชอบแบบที่เขาพับได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาใส่สบายนะคะ เขามีความเบานะคะ แล้วก็อยากจะใส่เร็วๆแบบพับลงไปเลยวิ่งวิ่งออกไปอะไรเงี้ยก็สบายดีเหมือนกันนะคะ เป็น best buy ชิ้นหนึ่งนะคะของตัวเองเลย ชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบแบรนด์นี้เลยด้วยซ้ำนะคะ ความจริงแล้วเป็นสิ่งที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นอ่า pearl earring นะคะ เป็นต่างหูมุกนะคะของ Paspaley นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะ เป็นไข่มุกของทะเลตอนใต้นะคะ ซึ่งมีความพิเศษในแง่ของความใหญ่นะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้นะ เป็นต่างหูไซส์อ่าสิบสามมิลนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดสาม เซนนะคะ ให้ดูเนาะ เห็นไหมคือแบบใส่แบบเก๋ๆเบาๆอ่ะเขาก็มีทั้งใส่ casual ได้ใส่ออกงานได้แล้วเขามีความแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเขาดูแบบ เขาดูแบบมันมันแบบเป็นประกายออกมาเลยอะค่ะเขาบอกว่าเวลาเราใส่ต่างหูพวกต่างหูมุกเนี้ยค่ะเขาจะเหมือนกับว่ามันมีความนวลความเงาออกมาจากตัวของเขาเองไม่จำเป็นต้องใช้ไฟนะคะ เหมือนเวลาอ่าพวกเครื่องประดับเพชรนะคะ สามารถส่องแสงออกจากตัวของเขาเองได้ อันนี้คือที่เขาพูดอะนะ ตัวเองเนี่ยความจริงเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังนะก็คือไม่ได้เป็นคนชอบอ่าจูเวลรี่เท่าไหร่นะคะ ก็คือทุกวันจะใส่แค่เนี้ยนะคะ แหวนสามวงกับน้องนาฬิกานะคะ แต่ว่าเนี่ยต่างหูมุกเนี่ยได้มาแบบงงๆนะคะ เนื่องจากว่าไปออกงานอีกแล้วนะคะ ไม่ได้อยากจะซื้อนะ แต่ว่าพอเราไปดูของเขาแล้วเอ้ยมันสวยดีนะคะ ก็ซื้อมานะคะ แล้วตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะซื้อเม็ดเล็กๆเนาะแต่ว่าใครๆเขาก็เชียร์กันว่าซื้อใหญ่ๆดีกว่า ก็เลยสรุปแล้วก็ซื้อไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือ สิบสามอ่ามิลเนี่ยนะคะ หนึ่งจุดสาม เซนนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเยอะไปไหมแต่พอใส่จริงๆแล้วมันสวย มันไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะคะ และนั่นก็เป็น best luxury buy ทั้ง แปด ชิ้นของตัวเองนะคะ ก็คือของ brandname นะคะของ luxury ที่ใช้แล้วรู้สึกตัวเองรู้สึกว่าเขาคุ้มค่านะคะ แล้วก็คุ้มราคานะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะสำหรับตัวเองค่ะ ก็แต่ละคนเนาะก็มีความชอบของต่างกันนะคะ ของที่เป็น best ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็น best ของใครก็ตามนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ best ของตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกของที่เราได้ใช้จริงๆ แล้วก็เหมาะกับตัวของเราเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ ตอนนี้อยู่บ้านกันนะคะ ดู YouTube ก็ช่วยเป็นการผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ แล้วยังไงจะทำคลิปเพิ่มแล้วกันนะคะ รอดูกันค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ